ในการเสด็จนิวัตพระนครของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นั้น เป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ผันผวนป่วนปั่นด้วยเหตุการณ์ทั้งในและนอกประเทศ อันได้แก่ผลแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งยังมิลงตัวและผลกระทบของสงครามโลกครั้งที่สอง ผลกระทบหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนและนำความเดือดร้อนมาสู่ประชาชนทั่วไปในขณะนั้นคือ การที่ชาวจีนซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากเกิดการขัดแย้งกับรัฐบาลไทย เพราะต้องการสิทธิพิเศษบางประการในฐานะประเทศมหาอำนาจที่ได้ชัยชนะในสงคราม การขัดแย้งได้ทวีความรุนแรงและขยายพื้นที่กว้างขวางมีการลอบทำร้ายร่างกายและก่อความไม่สงบต่างๆจนเกือบจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองย่อยๆแม้ทางการจะได้ปราบปรามจับกุมครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็มิอาจปราบปรามให้สงบราบคาบได้อย่างเด็ดขาด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลทรงทราบถึงปัญหานี้ ทรงหาทางแก้ไขประสานรอยร้าวด้วยการเสด็จไปเยี่ยมถิ่นที่อยู่ของคนจีนที่สำเพ็ง การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้นับว่าทรงประสบผลสำเร็จโดยสมบูรณ์ ทรงสามารถประสานรอยร้าวและความบาดหมางระหว่างคนจีนและคนไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่แผ่ปกไปทั่ว โดยมิเลือกชาติใดภาษาใด ยังผลให้เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน